คนที่เปิดเผยเรื่องของเตียงหักเจนนี่เอวันนี้ในเว็บไซต์รักดาราเขาก็ยังลงแบบนี้เลยนะคะว่าตะนารากรย้ำไม่เคยแฉเจนนี่เอเร่งปรึกษาทนายจ่อฟ้องคนปล่อยข่าวนั่นเองค่ะเขาบอกว่าถูกพาดพิงนะคะว่าเป็นคนปล่อยข่าวนะคะว่านางเอกสาวคนสวยเจนนี่อัศวเหมนะคะกำลังมีปัญหาอยู่กับสามีหนุ่มค่ะเอชมสวัสดิ์อัศวเหมถึงขั้นที่ฝ่ายหญิงนะคะต้องหอบผ้าหอบผ่อนเนี่ยมาอาศัยอยู่บ้านแม่งานนี้ทำเอาผู้ประกาศสาวคนดังนะตะนารากรติยานนท์เนี่ยถึงกับเก้าอี้ร้อนนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียวค่ะรีบออกโรงมาชี้แจงประเด็นพร้อมยืนยันนะคะไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นแม้ว่าบ้านของตนเองจะอยู่ติดกับบ้านของคุณแม่นางเอกสาวก็ตามแต่ค่ะมีโอกาสได้เจอตัวผู้ประกาศสาวนะขณะมาร่วมงานละครเวทีสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคลค่ะก็เลยต้องขอคว้าตัวมาถามแล้วให้เจ้าตัวเนี่ยชี้แจงให้ฟังแบบนี้ค่ะนะคะโดยที่สาวตะนารากรชี้แจงแบบนี้นะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นถามพี่ไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่รู้เรื่องนะคะไม่ได้เป็นคนพูดหรือรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีนักข่าวมาถามเหมือนกันค่ะเราก็แปลกใจว่าทำไมมาถามเลยไปดูว่ามันหลุดไปได้อย่างไรหลุดไปเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนพูดที่ไม่พูดเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลยมาวิเคราะห์คนบังเอิญรู้ว่าบ้านพี่เนี่ยอยู่ติดกับแม่ของเจนนี่คนก็เลยเหมารวมไปว่าพี่น่าจะเห็นเรื่องราวน่าจะเห็นเจนนี่เดินเข้าเดินออกบ้านหอบเสื้อผ้ามา
เออ เออ น่าจะเป็นคนที่เห็นมากที่สุดอ๋อฮะ
ใช่ประมาณนั้นก็เลยเหมารวมไปว่าข่าวเจนนี่เนี่ยเตียงหักเนี่ยมันมาจากพี่แต่มันไม่จบแค่นี้ค่ะมันเป็นเรื่องบานปลายเสียหายและมีผลกระทบต่อตัวพี่มากและความสัมพันธ์ของคุณแม่กับเจนนี่และน้องเองพี่คงต้องฟ้องแล้วล่ะค่ะไม่ไม่ได้แล้วค่ะต้องมีการคุยกับทนายความเสียแล้วค่ะนะคะ
อือฮึ
ถามต่อค่ะเขาบอกว่าแม่บ้านเนี่ยของพี่ตะเนี่ยเป็นคนปล่อยข่าวจริงไหมพี่ตะบอกว่าแม่บ้านยิ่งแปลกใจเลยค่ะเป็นไปไม่ได้แม่บ้านพี่กับแม่บ้านเจนนี่เนี่ยรักกันมากๆค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ติดกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดของกินมีก็เผื่อแผ่กันตลอดและเขาเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลยจำได้ว่าเขาบอกพี่ครั้งเดียวว่าปีที่แล้วว่ามีข่าวว่าน้องเจนนี่จะแต่งงานเขาบอกแค่ว่าคุณเจนนี่ไปอยู่บ้านคุณเอแล้วค่ะหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ได้ยินข่าวอะไรจากเขาอีกเลยนะคะ
เออ อ๋อฮะ ค่ะ อือฮึ
ถามต่อค่ะว่าลายที่หลุดเนี่ยมีเหมือนเป็นการแอบอ้างบอกเล่าว่ามาจากพี่ตะพี่ตะรู้สึกไงบ้างคะพี่ตะบอกว่านั่นน่ะสิพี่เนี่ยไม่ได้คุยเรื่องนี้กับใครและก็ไม่อยากจะยุ่งเลยที่เราไม่คุยเพราะเราเนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะช่วงนี้เนี่ยทำงานช่องอวันเนี่ยยิ่งไม่มีเวลาเช้าไปทำงานเย็นก็กลับบ้านไม่รู้เรื่องอะไรสิ้นแต่ดูเหมือนว่าข่าวเนี่ยเริ่มที่จะเมาเยอะไปกันใหญ่แล้วน้องเบลคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
ซึ่งเขาก็ถามเลยนะคะว่าไลน์ที่มันหลุดออกมาแบบนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ตะเนี่ยได้ทราบหรือว่าได้พอจะรู้บ้างไหมว่าใครเนี่ยเป็นคนปล่อยแชทไลน์นั้นออกไปเขาบอกว่าไม่รู้สิคะว่าเป็นใครกฎหมายบ้านเราเนี่ยค่ะเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยยังตามเทคโนโลยีไม่ทันเลย
อ่ะ ค่ะ อืม อืม เป็นคนปล่อย
แล้วหลุดไปแบบนี้เนี่ยยิ่งหาต้นตอไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนแคปคนแฮ็กแล้วก็เป็นคนป่ล่อยไลน์อันนี้ออกมาหาต้นตอไม่ได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ใช อืม
คิดจะดำเนินการฟ้องร้องเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงถ้าฟ้องร้องจริงๆเนี่ยมันจะเป็นไปยากง่ายแค่ไหนเขาบอกเลยยากค่ะ
เออ
ก็คุยกับทนายแล้วก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วเขาก็บอกว่าก็ต้องให้ทนายความเนี่ยนะคะดำเนินการต่อไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการสืบหาหลักฐานว่าต้นตอเนี่ยมันมาจากไหนแล้วก็ใครเนี่ยเป็นคนปล่อยนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวออกมาแบบนี้นะคะ ตัวพี่ตาเองเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับทางครอบครัวของคุณเอ่อของพี่เจนนี่บ้างไหมเขาบอกว่าตั้งแต่มีข่าวเนี่ยเอ่อที่พี่เอ่อที่พี่ตาเนี่ยนะคะเขาไปเกี่ยวข้องยังไม่เคยเจอคุณแม่ของเจนนี่เลย คือออกจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับบ้านดึกค่ะก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกันจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยตัวพี่เองกับเจนนี่แล้วก็คุณเอ๋เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราไม่ใช่คู่กรณีกันเลย ก็เลยไม่มีความเกี่ยวข้องกันเองนั่นเองค่ะ แล้วกลัวไหมว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าพี่ตาเนี่ยเป็นคนพูดเป็นคนปล่อยข่าว
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ลำบากใจมาก
อืม
พี่ก็ห่วงความรู้สึกของเจนนี่แล้วก็คุณแม่ของเจนนี่ กลัวว่าเขาจะไม่สบายใจแล้วก็จะเข้าใจผิดนั่นเองค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปบ้านติดกันเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันด้วย
อ่ะฮะใช่ ใช่อืม
แล้วก็กลัวมีค่ะว่าจะมีไลน์เนี่ยที่แชทอะไรแบบนี้เนี่ยหลุดออกมาอีกละลอกเขาบอกว่าถ้ามันหลุดเนี่ยนะคะ
เออ
แสดงว่าคนนั้นเนี่ยจงใจกล่าวหา เพราะตัวพี่ตาเองไม่เคยพูดอะไรเลย ซึ่งข่าวที่ออกมาเนี่ยรายงานจากเว็บไซต์ของสำนักข่าวแห่งหนึ่งพี่ตาบอกเลยนะคะหรอพี่ก็เป็นคนข่าวอยู่นะแล้วก็อยู่กับข่าวมาเป็นระยะเวลายี่สิบ
เออ อืม
ปี เพราะฉะนั้นเวลาที่จะพูดอะไรเนี่ยก็เรียกได้ว่าพูดอะไรปุ๊บเป็นข่าวทันทีคงไม่ทำอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
แล้วก็สมัยนี้เนี่ยข่าวเนี่ยไปเร็วมาก
ใช่ มาก
แล้วก็เรื่องที่แบบถ้าจะเป็นไปได้ว่าให้สัมภาษณ์หรือให้อะไรกับนักข่าวเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สรุปสุดท้ายเลยค่ะพี่ตาเนี่ยได้เห็นไหมว่าเจนนี่เนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านกับคุณแม่จริงๆเขาบอกเลยนะคะว่า
อืม
ถ้าตอบว่าเห็นก็แสดงว่ารู้ ถ้าตอบว่าไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มา
อืม
เอาเป็นว่าพี่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยว่ามาหรือไม่มาค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ตั้งแต่เกิดกรณีเตียงหักนะของเจนนี่กับพี่เอปุ๊บเนี่ยหลายคนก็เลยยิงประเด็นไปเกี่ยวกับเรื่องไลน์ที่หลุดออกมาว่าเป็นพี่ตะของเราเนี่ยปล่อยเพราะว่าพี่ตะเนี่ยอยู่บ้านติดกับคุณแม่ของเจนินี่
อือฮึ ค่ะ บังเอ ญเป็นเพื่อนบ้าน
ยังไงยังไงยังไงคนเรามันบ้านติดกันเป็นเพื่อนบ้านที่รักใคร่กัน
ค่ะ ยังไงก็ต้องรู้ข่าวสารรู้ข้อมูลอะไรมั่งแห่ละ
มันต้องเห็น ใช ใช่แล้วยิ่งยิงประเด็นไปที่แม่บ้านของพี่ตาอีก เฮ้ยเอ้ยอันนิดนึงนะ
<laughs> เพราะใครก็ต้องรู้แหละแม่บ้านเนี่ยแบบ
เออ สมาคมแม่บ้าน
สมาคมแม่บ้านอะไรแบบนี้
เออเข้าใจเข้าใจแต่ในเมื่อตอนนี้พี่ตาออกมายืนยันแล้วว่าทุกเรื่องเนี่ยนะคะไม่เกี่ยวกับพี่ตะแล้วนะคะและตอนนี้กำลังดำเนินการให้ทนายการเนี่ยทนายความเนี่ยฟ้องร้องแล้วนะเก็บรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะว่าใครเป็นคนปล่อยลายชุดนี้ออกมานะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะแต่พี่ตะยืนยันแล้วว่าในเมื่อเขาเองก็เป็นนักข่าวเขาเป็นคนข่าวเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ อือ ถูกต้องค่ะ
ทำอะไรมันก็ต้องเป็นข่าวเขาเข้าใจ
เวลาจะพูดอะไรก็ต้องคิดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่เอาเป็นว่านะคะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะกับเรื่องพวกนี้เองค่ะมาอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ปิดท้ายเรียกว่าฮือฮามากๆค่ะสำหรับสาวเจมมี่บูเฮอร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอปล่อยภาพเซ็กซี่นะในการนะคะไปเดินพรมแดงนะคะงานนะคะสยามดาราสตาร์อวอร์ด
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา
ถูกต้อง
ถ้าใครยังจำภาพนั้นได้วันนี้เรายังมีภาพนั้นให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่
แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูไป
อ่ะ
search เน็ตดูม
ไป search เน็ตีดูแต่วันนี้ค่ะหลังจากที่เกิดกรณีนั้นปุ๊บวันรุ่งขึ้นค่ะเธอไปนั่งในรายการ Nine Entertain ให้ขุดคุยแล้วก็กล่าวขอโทษผ่านสื่อมวลชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนั้นจบไปแต่ล่าสุดค่ะภาพที่คุณผู้ชมกำลังได้เห็นอยู่ตอนนี้เราต้องขออนุญาตว่าเราต้องเซ็นเซอร์นะคะบางส่วนออกนะคะเพราะว่านะคะมันมีภาพหลุดออกมาในขณะที่เจ้าตัวกำลังนั่งเมาส์มันในงานงานหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ อือหือ
แล้วปรากฏว่ามีช่างภาพอยู่คนหนึ่งก็ถ่ายรูปตามปกตินี่แหละแต่เผอิญมันไป costume เข้ากับตรงจุดน้องน้อยของเจมี่บูเฮอร์เข้า
แต่บังเอิญ ค่ะ
ปรากฏว่าพอขยายภาพออกมากลายเป็นว่าเจมี่บูเฮอร์ไม่ใส่ชุดชั้นใน
เรียกได้ว่าไอ้ไม่ไม่ใส่กางเกงใน
ไม่ใส่กางเกงในคือข้างบนเนี่ยไม่ใส่อยู่แล้วข้างล่างก็ไม่ใส่อีก
ถูกต้อง เออ แล้วกระโปรงก็สั้นอีก
อืม
ซึ่งเว็บไซต์รักดาราเนี่ยนะคะพาดหัวข่าวเลยค่ะว่าชาวเน็ตตะลึงเจมมี่โชว์กลีบสวรรค์งานนี้หลุดหรือจงใจนั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นการสร้างความตกตะลึงสะพรึงเพริดกันอีกแล้วสำหรับเจมมี่บูเฮอร์เจ้าของฉายาแว็กซ์เนียนนั่นเองค่ะ
ใช่ เออ เออ
หลังออกมายกมือไหว้ขอโทษขอโพยที่ทำให้เกิดภาพไม่งามกลางงานประกวด
เออ ประกาศผลรางวัลอืม
ประกาศรางวัลสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสี่ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ไม่กี่วันอืม
เรียกได้ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าจะเป็นงานสยามดารา ไปออกงานงานหนึ่ง
เออ
ชุดก้นออกมาเป็นแบบเป็นลูกๆเลยอะ
เออหลังจากนั้นก็เอามาอะไรนะอะไรนะอะไรแหวกสวรรค์แว็ก
มาแว็กแว็กเนียนแว็กเนียนในงานสยามดาราอีก
แว็กเนียน แล้วมาครั้งนี้เป็นกลีบสวรรค์
กลีบสวรรค์ค่ะแต่ยังมีเขาบอกว่าเป็นงานอีเวนต์งานหนึ่งแต่ยังไม่หมดค่ะ
ในงาน เออ
เขาบอกว่างานนี้เนี่ยเผลอทำแคมหกเรียกว่าจงใจใส่ตะปิ้งโชว์แคมแบบจะๆจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สะเทือนวงการบันเทิงชนิดผ่านไปแค่ข้ามคืนเก้าวัน
ค่ะ เออ
เจ้าตัวกระแสทนอันนี้เขาบอกว่าทนไม่ไหวเลยต้องออกมาพูดออกมาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เลยสงสัยว่าจงใจโชว์หรือว่า
หรือ ลืม
เกิดจากความลืมหรือไม่ตั้งใจ
แต่แต่เรามองกันนะเวลาเราออกจากบ้านเราจะลืมใส่ของสำคัญเลยเหรอ
คือจริงๆแล้วถ้าแบบทำธุระส่วนตัวอาบน้ำเช็ดตัวอะไรเสร็จสิ่งที่ใส่อย่างแรกก็คือ
กางเกงใน
กกน
ใช่
เออ
ไม่รู้อะไม่รู้นะในความรู้สึกพี่นะพี่เป็นคนที่ว่าเหมือนที่น้องเบลบอกอาบน้ำทาครีมอะไรเสร็จเรียบร้อยสิ่งแรกที่พี่ต้องหยิบใส่คือกางเกงชั้นในจริงๆแล้วเราจะลืมได้ยังไงในเมื่อหรือว่าอาจจะเป็นว่าชุดหรือเปล่ามันมันรัดหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ใส่เดี๋ยวมันเป็นรอยอะไรอย่างงี้
อือหือ ใช่ หรือว่าจะเป็นแบบเป็นกางเกงในที่แบบเป็นตะปิ้งเหมือน
ปิด
<laughs> สยามดาราอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่แต่ถ้าเราดูภาพแล้วหรือว่ามันเป็นแฟชั่นอันใหม่ที่เจมมี่จะเป็นคนนำแฟชั่นเหรอ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> คือคือไม่ รู้สึกอะไรบ้างหรอถ้าสมมติว่านุ่งชุดแสกสั้นๆแบบนั้นแล้วไม่นุ่งไม่นุ่งไอชุดกางเกงในข้างในอ่ะมันแบบไม่รู้สึกเย็นๆวาบๆหรอ
เออ อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าพอคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยนะคะเจมมี่บูเฮอร์เนี่ย
เดี๋ยวออกมาขอโทษอีกอ่ะ
จะออกมาแถลงข่าวอะไรยังไงนะเพราะว่าตอนนี้นักข่าวบอกว่าตามตัวเธอไม่เจอเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่าเธอจะออกมาพูดว่าอย่างไรว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ใส่มาหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูเธอออกมาแถลงข่าวแล้วกันเนาะรับรองว่าเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ